กินของสูง มันมีบ่ล่ะแม่
นี่
เราไต่
ให้บ่ล่ะ
เอาไปพูดไม่อวดแห้งกระโลก
แม่มันด้วย
ป้าไว้เฮา
โอ้มันนี้
กะกะเอาเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายโอ้
เออ อุ้ยผมบอกว่าลน
เคยไปเฮ็ดอยู่ห้องนั่นบ่สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม มาแย่ไข่มดแดงครับมื้อนี้กินของสูง มันมีบ่ล่ะแม่
นี่พาพี่น้องก้อยไข่มดแดงกินอันนี้บ่ได้เอาเอาเอานักตึงเลยเอาเอาแป้งเอาหยังมาพอเม็ดมาใส่ไปเบิ่งเบิ่ง
เป็นนะ สิได้บ่ หืม
นั่นเห็นบ่
คุณน่ะ
อืมได้หลายอยู่พี่น้องไข่ตรงดีอยู่ ไปไปอ้อมออกไปขุดใช่ละมาทางเมื่อได้
มาถ่ายบ่ทันจ้อยว่าหั้นอึบ
สองห้างมันเลยหา
สองห้างหนึ่งบ่
เออเอาเอาสองห้างเลยสองห้างก็พอก่อยเลยละ
พุ่นน่ะเด็กน้อยอยากมานำแม่เป้งมันก็มีตั่ว
อืมเอาจังไดล่ะ
จุบ่งุ้มเลยพุ่นน่ะอืมพอได้กินอยู่เด้อนี่ครับ
ตีถุงไปเตรียมอุปกรณ์มาอ๋อเรียบร้อยมาถุงเขา
เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเสร็จแล้ว
แต่พอทันเดี๋ยวมันสิขาบออกนี่เบิดเลยเดี๋ยวถุงลูก
เดี๋ยวออกไปทางนอกก่อนครับเฮ้อ
แตงโม
บักแตง
แต่เอี่ยมแท้
ตึง
โอ
เอาของมึง
้
เออ อย่ากินเบิดเด้อจงไว้กินแรงน้ำ
ไอเวิร์ดอ่ะ
แต่ห้องบอกว่ามาพาหน่วยของมึงอ่ะ
ตัวนี้เหี่ยวเบิดละ
โอ้แดงคือกัน
<laughs>
จะหน่อยอีก
อ่านี่ ว่านี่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 
บอก
บักอ้วน มึงเอามันซิมมึงนี่
ไปละ
หวานปะ
ผ่าน เอิด
หวานจ่วยๆเด้อเอ้า
เอาคือหวานดีแท้
เอาหวานต้นสุกแดดอย่างดี
อาหารเออเขาไปขาย
อืม
เอามีดมาให้แม่นะ
อยู่เรื่อง
แซ่บอยู่ตัวล่ะ
อันนึงมั้ย
ฮะ
มีดมีด
พามากินอีกแหน่
มี
มีดอยู่ในกระตาอันนึงมีด
อืม ตัวใหญ่ที่ละ เอานี่เลย อืม คันมันบ่ฮ้อนมันก็สิแซ่บอยู่
ซิมเบิ่งอยู่
เฮ้ยทิมโหลดทิมโหลด
คันบ่ฮ้อนมันสิแซ่บอยู่เนาะ
หวาน
ได้หยังอ่ะอยู่ลุ่ม
รุ่มได้ปลา
เนี่ยเสร็จละอันไข่มดแดง
นี่ไข่มดแดงไม่ล่างเลย
ได้ไข่มดแดงนำนะครับ
ปีปลาเนาะ
พี่โอ้
เกียดไว้จนตายเบิดตู้เด้อ
หลายเติบ
เขียดน้อยตายเบิดเลยติด
ปลาปิ้งหีบหนึ่งก็พอมั้ง
หน่อยหน่อย
ตำบักหุ่งนำเนาะ ก้อยไข่มดแดงนะ
หมกอ้วนมันสิอิ่มบ่ล่ะ
ได้แล้ว
บักฮุ่งนี่เด้บักฮุ่งเก็บเอาล่ะ
เอาปลาแซ่บออกมากิน
เออนี่ละซ้ำนี่แหละ แล้วตัวนี้ไปนี้ก่อนไปขัวอันนี้ก่อน ขัวไข่มดแดงขัวขัวให้มันสุกก่อนแล้วก้อย
เฮ็ดแนวใด คั่วเอาบ่ แหน่บ่ได้ก้อยดิบบ่
บ่ ก้อยดิบแล้วมันเป็นเหลี่ยนๆจังไดดอกเอาซ้อนมาแหน่พอมา
ได้โลนลงอันหนึ่ง
เอา
เอาอืมนั่นล่ะเก็บเอาบ่ต้องล้างดอก
<laughs> เพิ่มวิตามินบ่
<laughs>
มาหน้าบ่ต้องเอาแนวกินมาหยังล่ะ มันบ่อึดแนวกิน
มาหน้าว่าได้เอาแนวกินมาอยากเด้อยู่หน้านี
บ่อึดแนวกินเด้อยู่นะ
่
ปลานี่ก็ไปหว่านเอาในอั่นคลองว่างหั้น หว่านแล้วก็โยนแหเข้าป่าเลยบาดนี้
ทิมเลยบ่แฮะ
ถิ้มเลยแหล้ว
โอ้ย
โยนเข้าป่าเลยบาดนี้
ว่า
นี่ล่ะ รุ่นสุดท้ายของแห
<laughs> แนวนั้นบ่พอมึง
ตอนนี้น้อง
โอ้ บักโม่ก็มีกิน
นั่ง
บักโม่น้อย
แหขาดหลมคนพู้นเว้ย
จอมก็ได้มัดม้วนไว้เป็นตัว แต่ว่าว่าแตกดีดี เนี่ยตลาด
บ่ได้ถือฟืนเศษน้อยน้อยมาเว้ย
ถ้าเอาดิ
แม่เคยแม่
มาหยิบปลาเข้าถ้วยนั่นน่ะมันสิออกแล้วนี่ปลาน่ะ
ก้อยมื้อนั้นก้อยขัวสุกจักหน่อยจั่งก้อยมันจั่งบ่อันนี้บ่เลี่ยน
เต้นนี้น่ะเอาหยิบไป
บ่
เออมันจั่งบ่ปุ้นท้องมันสุกไหมลูก
บ่ได้กินโดนแล้วเดะไข่มดแดง มันเป็นปีแล้วบ่
นี่เบิ่งติล่ะ
พู้นน่ะ
หาแหย่แหย่สองหั่งเด้
สองรังบ่นี่
อือ สองหั่งเอาแต่พอกินก็พอ
สองรัง
ให้มันออกแม่แพร่ลูกเดี๋ยวมันสิดับอิหยังก็ได้
สองรังนี่สองรังได้
สองหั่งสองหั่งใหญ่ๆ
นอกนั้นนี่บ่ได้บ่บัดนี้
นอกนั้นบ่ได้
รัง รังบ่ได้นี่บ่นับ
เออ <laughs> โอ้ยมันหูหยอกแม่เด้อพี่น้องลูกข้อย
นี่เคยปลาดินอ้าว โอ้ไปก็ เฮ้ยหนึ่ง
พอแต่อันนี้สุกแล้วก็ปิ้งปลาครับบัดนี้
เออ เอานั่นมาลูก เกลือมาแหน่พอ เกลือแหน่สิทาปลาใส่หีบ
เอาปลาใส่หีบ ปลาก็มีแต่ตัวงามงาม
แม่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 
อืม
อิหยังอยู่พุ่นอยู่
แม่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 
กระตารถ
แม่แม่แม่
เด็กน้อยคือเสียงดังแท้เด็กน้อยแหม
เต้เอาอันนั้นมาบ่เบ็ดมัน
เบ็ดหยัง
เบ็ดเตียน
นี่เด้
บ่อันพอดึกมาสองอัน
หยิบเอาอยู่ แต่หยิบมาเบิดบ่เบิดดอก
โรยใส่เกลือ
สองอันอ้วนดึกมาน่ะ
นั่นล่ะ หยิบสองอัน
อู้ยแม่หีบอ้ายเฮ็ดไว้แบบหลายเลยตัวนี้
ฮี
ว่ามันสิปิ้งเบิด
บิดเบิดเลย
ปิ้งกินเบิดโลด บักอ้วนสิบ่อิ่ม
ใส่เรือเด้อ
มึงสิอิ่มบ่อ้วน
หือ
มึงอ้วนมึงสิอิ่มอยู่บ่ บ่มั่นใจเนาะ
อิ่มอยู่
ตอบแบบบ่มั่นใจเด้
คันบ่อิ่มก็อิ่มตั่ว คือบ่คนแหน่ล่ะแหม คนอยู่บ่ เอ้า
สุกส่ำหนึ่งก็ได้ก็พอนะลูก
กวมถิ้มซะล่ะ
ถ้าบ่สุกซะเลยท้องเราก็บ่ดี
ม่วงมีหยังแน่ล่ะมี เบาไต้ หนองทอง ลูกอนันต์
อื้อ ปิ้งปลาแหม
แก้วขมิ้น แล้วก็อิหยัง
ปิ้งปลาก้อยไข่มดแดง
โอ้โอ้โห
อิหยังอีกวะ มหาชนก
กองก็ได้ แตงโมหน่อยจ้ะ เอาน้ำให้แม่กินนะ
ปลาก็ปิ้งสามหีบพอดี
แตงหมอใหญ่บ่ได้ กินเตือนหน่อย
เฮ็ดแบบโบราณเลยบาดนี้ โอ้ย บรรยากาศอยู่ทุ่งครับ
บ่บ่กลัวแล้ว
หัวแล้ว
สุกให้บ่ล่ะ
เอาปลาโทนเนื้ออวดแห้งกระโลก
มีแม่มันด้วย
ปลาไว้เฮา
มีแม่มันด้วย ลูกไปใส่ละ
ก้อยไข่มดแดงค่ะ
ท่าก่อนคราวหนึ่งให้มันสุก หิวข้าวแล้วบ่ หิวแล้ว หิวแล้วก็อดเอา
ยะ
บักอ้วนหิวอยู่บ่
ยะหิวครับ
บ่ทันหิว บ่ทันหิวตั่วกินแต่น้ำแดงจนอิ่มเบิดแหละ ที่ อันนี้ก็สุกแล้วสิเฮ็ดจั่งใดก่อแม่
พี่
แม่สิก้อย
มึงซิมเบิ่งก่อน
ก้อยทั้งเถียงคนก็ได้
อยากซื้อเอา อะอะ
หอม หอมก็เอามาปลูกไว้นานหน่อยๆนึงดอก ใส่เพราะมันหอม สามอย่างสะระแหน่
โอ้ยเอา
เออก้อยเอา
ก็
หอมเปรย์แล้วก็
หัวหอมบ่
หอมบัวหอมหอมนำ
หอมบัว หอม ลงลงลงไปเอานั่นบ่
ลงไปใส่เบ็ด
ลงไปใส่เบ็ด
ลงไปใส่เบ็ดไว้
หอมบัว
คือเฮ็ดใหญ่แท้
คนใหญ่ <laughs> ใครแน่แต่ทางเฮายังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ
คนน้อย
แม่น
คนในคนน้อย
มาหน้าก็บ่ต้องเอาหยังมานำเอา
คนในคน
แม่นบ่บุล่ะ
มีแต่ชูรสน้ำปลานี่ล่ะเอาเอามา
น้อย คนน้อยคนน้อย
บ่แม่นทางอื่น
นำแน่
คนในคนน้อย
สิอุดมสมบูรณ์กว่าทางเราอยู่บ่จัก
บ่ แม่นบ่จักพี่น้องคอมเมนต์ได้เด้อ มาหน้าแนวอยากแนวกินก็พอได้กินอยู่ดอก
เดี๋ยวหันมาอีกแหน่ อืม
ปลาก็ไปลงห้องในคลองเจ้าของนั่นล่ะจ้ะ อูมามิพี่น้องนี่
อูมามิ
โอมันนี้ โอมันนี้
กะกะเอาเลย
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
เออ
โอ้
อุ้ยผมบอกว่าลนยุบโหลดลงหันนี่
อืม
<laughs> น้ำปลา บ่ต้องหลายเด้อเพราะว่าไข่มดแดงมันเข้ม หนึ่งสองสามสี่พอแล้ว
เอาเผ็ดเผ็ดแหน่มันจั่งอัน
เผ็ดๆให้มันสวงบ่
แม่น
กราดเพชร
ข้าวคั่วเพิ่น
โอ้ยมันคือขูว่ะข้าวคั่วแม่
คือฟรุ้งฟริ้งดีแท้
เฮีย
บ่มียางบ่เอามามัดใหม่แหน่ลูก ถุงมันกรอบ
บ่มีแล้ว นี่
ข้าวคั่วเฮ็ดให้มันหอม ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง
อืมไข่มดแดงหลาย
เฮ็ดสุกท้องร้านจั่งสิ
เจ็บเลย
จั่งสิมั่นใจนะ ฆ่าเชื้อโรคจักหน่อยขี้ข้าขี้กระตือ
มันมีขี้กระตืออยู่บ่
จักแหล้วมันคาบหยังขึ้นไปกินนี่ล่ะลูกในรังมัน เศษแมงไม้ตายเศษหยังจั่งซี้นะ
อืม
มันกินแมงไม้นั่นล่ะ เผ็ดเผ็ดบ่
เอาเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดเดี๋ยวจงไว้ให้น้องก่อนจักหน่อย เอาเอาบ่เผ็ดก่อนเนาะ
มันก็สิแบบกินแบบเผ็ดเผ็ดนำคือเก่า บ่
เอาซิมเบิ่งบักอ้วน ซิม
เอ๊
อืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> คือคิดโดนแท้ เอาตัวนี้ให้เด็กน้อยก่อนบ่เผ็ด เล็กน้อยสองช้อนก็พอเนาะ
น้ำให้
ส่ำนี้ล่ะเบิ่ง
เออ
ผู้ใหญ่
นี่ใส่พริกบัดนี้อ้ายว่าอยากเผ็ดเผ็ดว่าซั่น
อืม อืม
บักพริกมันเผ็ดอยู่บักพริกตลาด
เผ็ด
ไม่มากเพชรเพชรบ่
อืม
เจ๊ข้าวเพชรเพชร
เป็นจั่งใดล่ะวิน
แซ่บ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด <coughs> โอ้ยบักพริกเข้าดัง
บ่เจ้าดันเพชรอยู่บ่
ซิมเบิ่งอ้ายเอ้า อ้ายซิมเบิ่ง
อืม
ที่แรกมันสิบ่นัวปานใดดอก น้ำปลามันสิค่อยซึมมันสิเค็มแรงบาดนี้
เอาส่ำนี้ล่ะ เอาผักใส่เลย
ส่ำนี้บ่ ผักใส่เลย
เล็กหน่อยเดี๋ยวเอาผัก หวาน เอาไปกินกับข้าว
เออ
โอ้ผมเกิด
เดี๋ยวทาอันนั้นก่อนลูกงุ้มไว้ก่อน ทาอัน
ยุ่ง
ปิ้งปลาไปพลิกปิ้งปลาไป
ยุ่งยุ่งยุ่งยุ่
ไปพลิกปิ้งปลาเด้อ
งยุ่ง ไม่แล้ว
พริกดีดีพริกดีดี
โอ้ย ฮะ ไหน
มันไหวแห้งได้บักหนองมันนั่น ว่าเฮ็ดหยังมันไหวไหวคล่องแคล่ว
มัน
ยำบักหุ่งนำ เสียงคือเป็นตากรอบแท้
กรอบอยู่บักหุ่งน่ะ
บักหุ่งต้นนั้นบ่
เออ
สองต้นครับ
อืม
ฮะ
บักหุ่งใหม่มันกรอบตั่วแต่ว่ามีดบ่ค่อยเข้าดอก
มีแต่มาอันเดียวนี่บ่
เออ
หวาน
ตำบักหุ่งนำครับ คือเป็นตาแซ่บแท้น้อข้าวเที่ยง
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
ข้าวเช้าบ่ทันตกท้องจักเม็ดอยู่นี่
พี่เต้หมามันใหม่แล้ว
ไหม้แล้วบ่
ตำบักหุ่ง
ใส่ซื่น
บักพริกอยู่นาบ่ทันมีเก็บ มีแต่บักเขือส้มบักเขือ บักหุ่ง
โอ้ อ้าไม่ก็เดี๋ยวมันแน่
บ่ทันไหม้ดอกอย่าไปซูนเด้อให้มันสุกอยู่หั้นล่ะ เดี๋ยวแม่สิไปเอา
เอือกเลย
เออ เอื้อมแล้ว ตำบักหุ่งบ่ทันแล้วอยู่เอื้อมแล้ว
เอือกแล้ว
อืม
น้ำ
ลุงมาแล้ว
ลงมาแล้ว มะเขือเศษใส่
เออ ลืมเก็บบักนาวมานำ ใส่แต่บักเขือเครือน้อยก็ส้มอยู่ดอก
เขือขอหน่อย
กับบักขามเปียก
เขือคือน้อย
อืม
เขือคือ
โอ้ย น้ำตาลเราเด้อ
บ่มีแม่บ่ได้เอามาเด้น้ำตาล
น้ำตาลบ่ได้เอามาบ่
อืม
อืม
อืมโอ้อุ้ยตำสากกระเบือ <laughs> ข้าไปหาน้ำตาลทาง น้ำปลา ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาแดกเข้มบ่เข้มดอกบ่เคยกินอยู่
จัก ปลาแดกปุ๊บเหนียวมาไว้หน้าเลย ของแท้ต้องมี
หนอน
หนอน <laughs> ปลาแดกขวดก็บ่ได้เอามานำ พอแล้วลูกมันสิเข้ม สามช้อน
มันเข้ม
มากินข้าวทุ่งนาเอาบรรยากาศมันเฮ็ดเวียกนำพร้อมแดดแดดผัดบ่ออก มาหดสวน
เป็นตาเข้มแท้ล่ะ
นะ โอ้เสียงปลา ช่วงนี้กินปลาฮ้องก่อน พ่อใหญ่ยุ้ยคือเมื่อไวแท้เลาได้ปลาเมือกินบ่ล่ะ
ได้อยู่ตั่ว
บ่
หน่อยหนึ่ง
ปลาตัวน้อยหอดแหละ
บ่เอาปิ้งปลาขึ้นมานำ แซ่บบ่
โอ้เปียเปื้อนเบิดเลย
มันคือจางแท้บัดนี้
แน่ <laughs> ขาดน้ำตาลบ่
เอาอันนี้ใส่ก่อน
จางนี่ขาดผงชูรสเนาะจางเนาะ
<laughs> สีสันเป็นตาแซ่บอยู่
แมวเอาไว้แมวตัวนี้ยัง
มันคือเป็นแนวนี้วะโคก โคกใหม่บ่
โคกเหล็ก โอ้โคกหิน
โคกเหล็ก
<laughs> เว้าก็บ่ถูก แซ่บบ่บัดนี้ โอเค
อืม
เบิ่งกองเชียร์พี่น้องเอ้ย
โอ้ยโหดน้ำมะพร้าวบ่แล้วอยู่
<laughs>
นี่สิแล้วแต่มะพร้าวน่ะอย่างอื่นน่ะบ่ได้
เออ
แรงใส่เบ็ดติฮะ
ใส่เบ็ดอยู่ห้องนั่นบ่
ท่านว่าไปเอาปิ้งปลาขึ้นมาลูกไป
ไปเอาแรกเลย
อืม
สิสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ไอ้
อืม
ใส่
นี่ว่าคิดว่าทันได้อยู่บางนั้นฮอด
ชิมก่อน อืมแซ่บ
ใส่ของ
บักหุ่งสดๆจากต้น
วิ่งเอาว่า
เอาตักอันนี้ลงลูก ก้อยไข่มดแดง เมนูปลามันต้องกินของปลาแม่อย่าอย่าเอาก้นมาทางกล่องได้ลูก เอาทางนั้นอวยมาหา เออ
เอาเอาปลาไว้ใส่ นะ
บ่ได้ซื้อจักบาท เอามา ทางนั้น
มีมีแต่หัว
มีแต่หัว
อืม
โอ้ นี่ดิ
นั่น มีแต่หัว
เอาแหใส่เตะ
เอาไว้ก่อน
อืม นี่ปิ้งปลาพี่น้อง เออ
สุกว่าล่ะตัวนี้
สุกสุก
ว้าวว้าว อืม
มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย สำหรับเฮาบ่
มาของเด็ก
เอาเจ้าของซองเอิ้นพี่น้องเฮามากินนำแหน่
กินข้าวปลานะครับ กินข้าวนำกันข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง
เมนูหยังแหน่
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
เมนูหยังแหน่
มีปิ้งปลา กับอันตำบักหุ่งกับก้อยไข่มดแดง
จ้ะ
เมนูบ้านบ้านครับมื้อนี้
เมนูบ้านๆแม่เป็นคนแย่ ปลากระตึกเอาเองก็พอ มาแม่เฒ่าพ่อใหญ่ไส้
ต้องให้ก่อนสองยก
<laughs>
ของดอกของดอก
อ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้บ่ลูก
ครับ
มันบ่มีแนวตั้งกล้องสิตั้งไว้กินให้เบิ่งก็ได้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า
ขอบคุณครับ
ท่านว่า
ครับ
มาวิน ขอบคุณครับ
<laughs>